เบิ่งปลาไหลติดเบ็ดพี่น้อง
โยกขาดสับ
นี่ครับ ปลาไหลติดเบ็ด ผู้ใดบ่เคยพ้อ
ปลาไหล
โอ้ ตัวนี้ ตัวนี้ตัวใหญ่เลยวะ กินเข้าเลิกตัวนี้
เลิกอยู่
โอ้ กินเข้าเลิกเลย เสียวๆ ออกได้ป่ะเนี่ย ถืกจักตัว
สี่ตัว
ถืกเบ็ดนะ ถืกเบ็ดสี่ตัว สุดยอดเลย นี่ครับ เซียนปลาไหล แทงปลาไหล ใส่ปลาไหล
อ๋อ
โลละ 150 ถึง 200 เนาะ นั่นนะ มีคนจองไปเนี่ย
แม่นเลย มือ
แม่นไรเนี่ยนะ
เออ
โอ้
พอโลบ่คุณ
จังหวะนี่ต้องเอาตาสังมาสั่งได้นี่
เอาไปสั่งแล้ว
ดูครับผมนะ เอาออกยากเนาะ มันติดเบ็ดเนาะ มันมื่นพร้อมเนาะ มื่น มันมื่นมือ มันมื่นมือพร้อมแหม มันเลยเอาออกยาก สุดยอดเลยวะ มันมื่นเนาะ โตมันมื่นเนาะ ปลาไหล โตแบบ มันมีเกล็ดมีหยังแต่ว่ามื่น ท้องเหลือง ท้องขาว สุดยอดเลย นี่ครับ เบิ่งครับ กว่าสิเอาออกได้ต้องใส่คีม ดึงออก เอาเบ็ดออก ติดเบ็ด เออ สุดยอดเลย
ส่ำนี้ก็ได้ลงแล้วติ
ฮะ
สอดใส่ปะ
ตึกจังได๋คือตึกได้มันตัวใหญ่ปานนี้
สอดเอา
ทำการปลดปลาไหลถืกเบ็ดครับ สี่ตัว เออ ของแท้อีหลีว่ะ ผัดเผ็ดแล้วยังแซ่บเนาะ ผัดเผ็ด ต้มเป็ด แต่ว่ามักผัดเผ็ดว่ะ ต้มเป็ดมันต้องใส่อันหน่วยอิหยังก่อ อันนั้นอิหยังก่อ เขาใส่เอิ้นว่าหยัง ต้นกระสังบ่ หน่วยกระสังบ่ นั่นนะ เอามาใส่ต้ม สุดยอดครับ เอาทั้งยิงแขวทั้งกันนี่ปะเนี่ย เอาปลดยาก
ดินแห้ง
สุดยอดครับ โอ้ มื้อนี้ไปเบิดมื้อเลยติ
ฮะ
ไปเบิดมื้อเลยบ่ บ่ได้คือมื้อนั้นเนาะ คือมื้อได้หลาย ไปหม่องใหม่บ่นี่ คือหม่องเก่า
โอ้ย เป็นไร
มาดูนี่สิ มาดูนี่สิ เห็นไหมนี่ เคยเห็นไหมนี่
ไหน
นี่ นี่ไปดู มาดู เข้าไปดู มันคืออะไร เอาถามหน่อย มันคืออะไร
เอี่ยน
ฮะ
เอี่ยน
มันคือเอี่ยน เอ้า มันไม่ใช่ปลาไหลบ่
บ่แม่น
เอ้า มันคือเอี่ยน เอี่ยนยังไงวะ เขาเรียกปลาไหลไม่ใช่บ่
บ่แม่น
ฮะ คือมันคืออะไรโฟกัส
เอี่ยน เอี่ยน
มันคือเอี่ยน แม่งบัดทีนี้ มันคือเอี่ยนพะนะ เขาไม่เรียกปลาไหลบ่
ปลาไหล เอี่ยน
ปลาไหลแม่นบ่
บ่แม่น
บ่แม่น
เอี่ยน
มันคือเอี่ยน แม่งเอ้ย ตายแล้ว มันคือเอี่ยน
อยากว่าบ่นะ
เนี่ย มันถืกเบ็ด เด็กบอกว่ามันคือเอี่ยนนะครับ ก็ถูกของเขานะครับ ภาษาอีสานเขาก็เอี่ยนนะครับ
เอี่ยน เอี่ยน เต็มเลย เห็นไหม
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งนะ อุ้ย สุดยอดเลย กินเป็นบ่
เอี่ยน
ฮะ กินเป็นบ่
เอี่ยน บ่กินหรอก
เนาะ กินแหน่
เหม็น
มันไม่เหม็นหรอก เอาใส่ถุงครับ ใส่ถุง
ถุง 10 ถุง
นะ ทำการล้างใส่ถุงนะครับ อันนี้คือออเดอร์ ออเดอร์เพิ่นสั่งมาแล้วครับนะครับ ออเดอร์สั่งมาโลหนึ่งครับ ก็เบิ่งว่ามันสิถึงโลบ่นะครับ ล้างให้เพิ่นดีๆ แล้วก็ใส่ถุงนะครับ แพ็คกิ้งส่งลูกค้าครับผม
มีสีป่ะ
หึ
มีสี
ดูสีเนาะ คืออยู่ เนี่ย ล้างแล้วก็แพ็คส่งให้เพิ่นครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับผม